เรียกว่าเป็น
หลวงพ่อทวดวัดดอนสักอำเภอดอนสัก
สมบูรณ์
จังหวัดสุราษฎร์ธานี
ก็จึงได้อัญเชิญหลวงพ่อหัวไอสำริดเนี่ยขึ้นไปประดิษฐานเพราะหัวใจตรงนี้เป็นหัวใจของหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ นะท่านก็ขึ้นไปกราบขอพรปิดทองหัวใจ นะสำริดของหลวงพ่อทวดได้ให้สำริดผล ให้ประสบความสุขขอสิ่งใดก็ขอขอให้ประสบความสำเร็จนะ
หลวงพ่อทวดวัด ดอนสัก